สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผมเอง Stardust Return วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft ใน map Bed War ไม่ใช่ Egg War ไม่ใช่ Sky War ไม่ใช่ ถูกแล้ว วันนี้ผมจะมาเล่น Sky War ครับผม Yeah ในเซิร์ฟเวอร์ของ ไฮปะ ไฮ Minecraft ไอ้ไฮไมเกมที่อะไรอย่างไฮมินิเกมโอเค ผมจะเล่นแบบหมวดแบบ Sky War ถ้าจะเล่นเซิร์ฟเวอร์อย่างนี้ได้ต้องทุกคนต้องสมัคร Xbox นะครับผม ถ้าใครสมัคร Xbox ไม่เป็นต้องไปดูใน YouTube นะผม เพราะตอนแรกผมก็ทำไม่เป็นกัน ไป let's go ผมจะเล่นแบบ Bed War เอ้ย Sky War <laughs> อันนี้ผิดจริง อันนี้ผิดจริง โอเค เริ่มเกมมาแล้ว อีก10 20วิครับ เราก็วิ่งเล่นไป ผมเป็น Creeper เอาแมน ผมจริงจังลงคลิปครับ ช่วงนี้ลงบ่อยครับ ไปจะเริ่มเกมอีก3วิครับผม โอเค 9 8 7ผมก็ไม่รู้ว่าคอนเซปต์เกมนี้มันเล่นยังไงนะ แต่ที่รู้ก็คือสู้กัน <laughs> ที่รู้คือสู้กัน เพราะมันเขียนว่า war คือสงครามไง เปิดกล่องอะไรครับน้องชอ เปิดกล่องอะไรครับน้องชอ บทที่อะไรเทียนทงเทียนที อ่ะ เก็บกงเก็บเกาะเก็บหินเก็บหาเก็บเหวที่อะไรหมดเลย Ender Pearl โอเค ระหว่างเขากำลังปิดไอ้นี่อยู่เราก็ต้องรีบใส่ครับผม เพื่อความปลอดภัยขั้นระดับสูงสุดนั่นเอง แม่งมาแล้ว มากูควักดาบรออะไรมา ใครจะมาก็มาไอ้สัตว์ ใครจะมาก็มานะ เดี๋ยวมึงจะได้ทนแดดส้นตีนกูว้าย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เอากูแล้วเหรอ โอ้มาดิ โอ้ยจอจอจอ จอวีนเอ้ย มันเอากูจนได้อะตกไหมไม่ได้แล้วเราตายแล้ว ผมขอปรับไปนี่ก่อน ความเร็วของการหันมันปรับตรงไหนวะท่านผู้ชมผมไม่รู้นะใครรู้คอมเมนต์ <coughs> แม่งเอ้ยแม่งเปิดมากูแพ้เลย แต่โอเคมาท่านผู้ชมเอาใหม่นะ <laughs> กูตายครับผมเมื่อกี้โอ้โห ทำไมผมตายไม่รู้ ก็เมาส์มันไวอ่ะ ผมก็เลยแบบ โลกๆกันเนาะ เมาส์ไวแล้วมันมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยเฮีย คือมาข้างหน้ากูยังพอตั้งตัวได้นะไอ้นี่มาข้างหลังกูโอ้โห ไอ้อย่างเมาส์แม่งไวเกมนี้เมาส์แม่งไวนะผม ไหนก่อนดี โอเคมา ค้นก่อนเลย สมุดที่อะไรไว้หมดเลย แอดีไซน์ ใส่เกาะเร็วใส่เกาะเร็วใส่เกาะใส่เกาะ ใส่เกาะเร็ว เสื้อ กางเกง หัว ไม่นะกูควักอาวุธรออะไรสัตว์ อย่ามาแล้วมึงไอ้เหี้ย โอเค ไม่มีใครมา โอ้โห มาถึงเงากูแล้ว เราต้อง พอจะตอบมาไหมหน่อมาดิครับเหลืออะไรอ่ะ ก็มาสิมาสิ มาสิเขาเข้ามา อยากเจอกูอยากเจออ่ะมาดิกูอยากเจอเย็นแม่ เข้ามาจัดดิ เข้ามาจัดดิควาย เต็มเต็มเลย <laughs> ผมก็เล่นเกมแนวนี้ไม่เก่งเนาะโอเคแต่ผมนี่ผมอยากเล่นนะเนาะ เป็นไงล่ะ จัดเต็มเต็มเลยแม่งเอ้ยจะสู้เขาไม่ดูเกาะตัวเองเลย <laughs> โอเค ออกเกมครับผมแล้วเข้าใหม่ เข้าสกายวอลอีกรอบหนึ่ง ไม่ยอมหรอกเว้ย ผมจะมาแพ้อย่างนี้ไม่ได้ มาใหม่ ผมจะเล่นจนกว่าผมจะชนะครับผมหรือว่าอยู่นานที่สุด แม่งเอ้ยเสี้ยววิฮะ <coughs> ไปเลย แม่งเอ้ยจะไฟจะสู้กับเขาไม่ดูสารรูปตัวเองเลยแม่งเขาใส่กูใส่เกาะโซ่เขาใส่เกาะเพชรไอสัตว์ <laughs> ดาบเหล็กเอ็นชาด้วย มืดโอ้โหมืดตื่นจังวะ หวังว่าจะไม่มีใครมารอบหลังกูนะ ขออนุญาต ไป เอาไอ้เหี้ยเมาส์มันไวจริงๆนะกูไม่ได้ตอแหลเมาส์แม่งไวจริง ใส่ลงใส่ ใส่เร็วๆเลย เข็มทิศโอ้ทำไมก็ไม่รู้อันนี้ซ้าย โอเคช่างแม่งแล้วกัน โอเค ของก็โอเค โอ้ ถามจริง พวกกูแพ้แน่เลย ใส่เทียนเกาะเพชร ขออนุญาตนะ ก็พอเล่นเป็นอยู่นะระดับหนึ่งอะ ระดับที่แบบโนวิดมากกว่า ไม่มีอะไรมาเล่าหลังกูนะไม่มีนะ ไม่มี มีการฆ่าเกิดขึ้นแล้วครับผม ลาพิษ ตรงข้ามมันจะมาไหม ผมว่าไม่น่าจะมานะครับ ว่าเขาน่าจะฟาร์มของผมนะ ไม่มาก็เฮียแล้ว จ้าเดี๋ยวกูยังฟาร์มของไม่เสร็จเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปล่อยกูอ่ะ โอ้โห ทำไมวะเฮ้ยให้กูอยู่ของกูเหอะ สัตว์เฮ้ย แม่งเอ้ยหน้าหนังหมา กูขอให้กูฟาร์มของก่อนก็ไม่ได้ไอ้สัตว์มาเลย speedrun ผมไม่เล่นทีมมาเพราะว่า นั่นแหละ เดี๋ยวเขาเล่นทีมดีกว่าเพราะว่าผมอะอยากเล่นคนเดียวแล้วอยากชนะไงมันจะภูมิใจกว่า <laughs> ไม่หวังชนะขอให้แบบอยู่นานๆเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไม่นานเลยตายแล้วไอ้เหี้ย แม่งโคตรเหี้ยเลยอะ แม่งเอ้ยให้กูแบบฟาร์มของสักหน่อยสักนิดสักหน่อยก็ไม่ได้ เหมือนรีบ <laughs> ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ใส่กงใส่เกาะไป โอเคเอาส้นตีนใส่ไป มีกางเกงไหมโอเคมีกางเกงอยู่ ก็ใส่กางเกงไป โอเคมีอยู่ โอเค เดี๋ยวเนี่ยเมาส์มันไวอ่ะไม่ได้ตอแหลเนี่ย เมาส์แม่งไวมาก แย่มุมให้พ่อกูมาทำอะไรครับผมให้กูมาทำอะไรครับผมแย่มุมเนี่ยกูถามหน่อย ให้กูมาทำอะไรเนี่ยแย่มุมเนี่ยถามหน่อย ถามตรงๆจากใจครับ โอ้โหแม่งมาแล้วขอแป๊บหนึ่งดิ ยังไม่มานะ ไม่มาก็แล้วครับผมเห็นทุกหนึ่งคนแล้ว สองดอกเลย เอาใครก่อนเนี่ย ปล่อยกูเถอะ เอ้าทำไมมาจบทีวะเอ้ามาจบ เอ้า ว่างง โอ้เดี๋ยว ปล่อยกู นี่มา มาเว้ย ปล่อยกู ปล่อยกู ไอ้เหี้ย มันไอ้สัตว์ทำไมเมาส์มันไวจังวะ ทุกคนมีวิธีปรับให้เมาส์มันช้าลงปะ ผมหาวิธีก่อนนะ ไม่งั้นผมแพ้แน่ๆอะ คีย์บอร์ดเมาส์นี่ปะลองดูเอา โอเคก็เหมือนเดิม <laughs> รู้สึกว่าน่าจะเหมือนเดิมนะผม เอาไหม กูจะมาแพ้อย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย เอาใหม่นะเว้ย เราจะไม่ยอมแพ้นะผม โอเค เอาใหม่นะเว้ย ผมไม่ค่อยใส่ซาว ผมไม่ค่อยตัดต่อเพราะว่าผมตัดต่อไม่เป็นนะครับผม พยายามตัดต่ออยู่นะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบอัพอะไรทำอะไรไวๆนะครับผม โอเค มาติดตัวหมดไอสัตว์ ใส่เกาะ ใส่ตีน ใส่โอ้โห มีแต่เกาะโซ่ ถามจริงเหอะ ให้พ่อมึงไปป้องกันใครเข้าเหรอ เคยมีดาบแล้วไอสัตว์ โอ้ย ว่างชั่วมีดาบ ก็ไม่ได้ช่วยเฮีย เยอะปะวะ นั่นเอาละ เอาอีกแล้ว อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ กูขอแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ อย่าพึ่ง ให้เวลากูหน่อยนะ ไอ้ชาย ให้เวลากูเอาตัวรอดหน่อยนะชาย โอ้ยเห็นไหมเมาส์มันไวทุกคนเห็นไหม ผมว่าผมควรต่อไปที่อื่นว่ะ เพราะอยู่เนี้ยมันก็เหมือนเป้านิ่งนะเนาะ เออ เร็วๆรีบไปสิ เอากดผิดอีกอ่ะ ว้าว เพราะอะไรอ่ะ เดี๋ยว เพราะอะไร เกมกระจอกไอ้สัตว์ <laughs> โอ้ยอนาถมากเลยอ่ะ แม่งเอ้ยโดนด่าแน่เลยกู <laughs> เอาใหม่ไม่ยอมอ่ะ อาจจะน่าเบื่อนะเห็นผมแพ้บ่อย ผมก็เล่นไม่เป็นเนาะก็ทำใจอะ เล่นไม่ค่อยเก่งกับแนวอย่างงี้ ส่วนมากเล่นคนเดียวมาตลอดชีวิตอะกูไม่เคยเล่นอย่างนี้แหละ ตลอดมา 3-4 ปีเนี่ย กูเล่นแต่คนเดียวอะ มันก็ต้องมีไม่ชินแหละ เอาใหม่ เอาใหม่ไหม มาตูนเอาตั้งใจตั้งใจ เห็นผมบอกเมื่อกี้เราไม่ควรเป็นเป้านิ่ง โอเคดีมาก ใส่กอโต้ เอาที่มันป้องกันเราได้ก่อนนะครับ โอเคดาบสองอัน ช่วยเฮียอะไรกูเนาะ อ๋อเนี่ยไอตัวนิ้วมันเฮียอะไร เดตีนิ้วเดตีนิ้วเดตีนิ้วเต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 ตีนิ้วเตตีนิ้วเตตีนิ้ว ยังชิวได้อะคนอย่างกูเนี่ยมันชิวเก่ง ตีนิ้ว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 ตีนิ้ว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  ตีนิ้ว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 ใครที่เคย เอ้ยดาบเนี่ย yes นั่นไง มีการบวกกันแล้วตรงนั้นอ่ะ เฮ้ย โอ้ยเฮีย มึงไม่เฮียอะไรกันเนี่ย ขอได้ไหมอ่ะขอตั้งหลักก่อนน่ะ มึงไม่เฮียอะไร คุยเอ้ยมึงเก่งกันมากไงไว้สัตว์ ภูมิใจตายไอ้ควาย แม่งเอ้ย โหเวลากูไอ้นี่ก่อนก็ได้ มึงจะรีบไปไหนเวลาแม่งมี10 นาทีโอ้โห ขอให้กูตั้งหลักก่อน กูไม่ได้เก่งก็ให้กูไอ้นี่หน่อยเถอะ กูถามหน่อยเถอะกูไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงตอนไหน โอ้ยเศร้า <coughs> ยังอารมณ์ดีได้เนาะเก่งจริงคนอย่างกู กูแม่งโคตรเก่งไงครับ ไอ้เอ้ยควย ไอ้หน้าหนังผี ให้เวลากูนี่หน่อยก็ไม่ได้ ควาย อะไรใช้มาเยอะ ส้นตีนหาเหี่ยวควยหาอีดอก หนังหนาก็ไม่รู้ ให้เวลากูนี่หน่อยก็ได้ ไม่รู้เป็นควยอะไรศาสตร์ หาแต่เรื่องแต่กูไอ้เหี้ยคนอื่นมีเยอะแยะกูคนเดียวไอ้หน้าหนัง ขออนุญาตนะผมขออนุญาตใช้คำหยาบนะ ถ้าใครฟังแล้วมันระคายหูจริงๆผมขอโทษจริงว่ะ ผมไม่ไหวอะแพ้กันมากี่รอบอะ โอ้ยเนี่ยเมาส์มันไวอะเมาส์มันไวอะ นี่มันเหี้ยเนี่ยเมาส์ไวเนี่ยพ่อมึงตายแม่ ขออภัยคำหยาบนะผม เพราะว่ามันอาจจะระคายหูทุกคนมากเล็กน้อยนะ ผมไม่ไหวว่ะเหี้ย ผมตายไม่กี่รอบทุกคนนับดูอะ ไม่ได้ตายเพราะความเก่งของคนน่ะยัดแม่ โอ้โหแม่งมา รอเหี้ยเลยอะ <laughs> รอเหี้ยเลยอะวิ่งดิ ใส่เกียร์หมาดิรอเหี้ยเลยอะ ไม่บวกครับผมไม่บวกไม่บวกวิ่งอย่างเดียววิ่ง วิ่งครับวิ่งวิ่งดีที่สุดนะ มึงดูอาวุธกูดิกูจะไปสู้ใครเขาได้เหรอนี่ โอ้โห โทษครับพี่ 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 โทษครับพี่อ้า อ้าอ้า อ้า อู้ อู้ ขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำอะไรพี่แล้วโอ้โหแม่งตาม ติดกูมากเลยเฮีย ไปแล้ว โหโหพยายามสูง
อ่ะ
ครับพ่อ ครับพ่อ
เยอะ60
เอ้าทำให้60แล้ว
ร้านนี้ร้านเขาไม่ได้ขายมันไปซื้อข้างนอก
ครับผม
แต่เยอะ
โอเคครับ กูถอดใจแล้ว ไม่ไหวละแพ้แล้ว อนาถมากเลย บายครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ